หลังความตาย วิญญาณของปอบไม่ได้หายไป แต่ถูกพลังกรรมดึงลงสู่เบื้องลึกของยมโลก ยมทูตไม่ใช้โซ่ล่าม เพราะกรรมที่ผูกพันอยู่แล้ว จะดึงมันลงเอง เหมือนหินหนักที่จมทะเล ปอบถูกส่งไปยังขุมแห่งราคะและความโลภ สายน้ำที่นี่ไม่ใช่น้ำธรรมดา แต่เป็นแม่น้ำไฟที่ลุกไหม้ด้วยเปลวไฟแห่งความอยาก ทุกหยาดไฟคือความอยากกิน อยากได้ อยากทำร้าย ไม่มีใครเผามัน มันเผาไหม้ด้วยไฟจากใจของตัวเอง เหมือนตนกลืนตน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยมบาลจะถามเพียงคำเดียว เจ้ารู้หรือยังว่ารสของเลือดที่เจ้าชอบ แท้จริงคือรสของกรรม ทุกครั้งที่ปอบร้องด้วยความเจ็บปวด เปลวไฟจะดับลงเล็กน้อย เพราะนั่นคือวินาทีที่มันเริ่มเข้าใจ เมื่อเวลาผ่านไป จิตเริ่มสงบ เปลวไฟค่อยๆ มอด เหลือเพียงเถ้าดำ ยมทูตจะเข้ามาไม่ใช่เพื่อลงโทษ แต่เพื่อพาไปสู่การเริ่มต้นใหม่ ในภพที่ได้เรียนรู้ถึงความทุกข์ของการเบียดเบียน เพราะในยมโลกไม่มีการลงโทษ มีแต่การสอนให้เข้าใจ ปอบไม่ถูกเผาด้วยยมบาล แต่มันถูกเผาด้วยเปลวไฟแห่งใจตัวเอง และดับด้วยแสงของการสำนึก นี่แหละ กรรมของปอบในยมโลก ไม่มีใครลงโทษเรา นอกจากใจเราที่ไม่ยอมให้อภัยตัวเอง คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อให้ข้อคิดทางธรรม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากชอบอย่าลืมกดไลก์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับชมเรื่องเล่าใหม่จากเรื่องแต่งเรื่องเล่า เพราะทุกเรื่องมีแสงแห่งความหมาย รอให้เราค้นพบในใจเสมอ และถ้าคุณอยากรู้ว่า เมื่อปอบชดใช้กรรมจนสิ้น มันจะกลับมาเกิดใหม่เป็นอะไร คลิปหน้าเราจะพาคุณไปดู